วันนี้เชียร์ขอกระโดดเข้ามาสู่วงการนี้กันบ้างนะคะ ASMR ไม่ใช่เบาๆนะติดคอ อันนี้โอ้โห เสียงเบาไม่ได้จริง ขอโทษที่มาหาช้าไปขอโทษ จะพูดดังในตอนไหนอะ ต้องเบาทั้งคลิปบอก อึดอัดมากเลย สวัสดีครับผมเชียร์ชวนชิมกลับมาแล้วเย้ กลับมานะคะพร้อมกับความห่วงใยทุกๆคนนะคะช่วงนี้อย่าลืมนะคะ stay safe นะคะแล้วก็พยายามหาอะไรที่แบบมีความสุขมากๆนะคะเชียร์ชวนชิมเองอาจจะห่างหายไปจากการถ่ายทำสักพักก็ด้วยงานและพองานจบปุ๊บสถานการณ์ก็ทำให้ดิฉันไม่ได้ถ่ายอีกแต่วันนี้ดิฉันกลับมาแล้วนะคะอย่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นความเครียดมาบดบังความสุขของเราโดยเฉพาะการกิน วันนี้เชียร์ขอกระโดดเข้ามาสู่วงการนี้กันบ้างนะคะนั่นก็คือ ASMR ไม่เหมาะกับคนที่ขี้โวยวายอย่างดิฉันเลยนะคะเพราะว่า ASMR นั้นกินอย่างเงียบกริบฟังเสียงกรุบกรอบอย่างเดียวแต่ดิฉันชอบดูมากก็เลยอยากจะมาทำบ้างนะคะวันนี้เชียร์ขอเลือกเป็นสายหวานอย่างที่บอกนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสุขเติมความหวานในชีวิตช่วงนี้กันไปนะคะก่อนที่จะกิน เจ้าประจำเจ้าประจำคงจะคิดว่านะคะเป็นอันนี้ละสิมาเป็นรูปแบบนี้ Sci SOS นะคะ Sci SOS เนี่ยเป็นรูปแบบใหม่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของตระกูล Sci S เรานะคะปกติจะเห็นพี่เชียร์เนี่ยกินตัวนี้ใช่ไหมเป็นซองกรอกปากกล่องทองทองดำๆแบบนี้แต่ตอนนี้ค่ะเรากำลังเอาใจสายหวานนะคะโดยที่เราได้ออกสูตรนี้มานะคะเพื่อที่จะบล็อกแล้วก็ลดการดูดซึมของคนที่กินหวานเค้กเอยอะไรเอยนะคะตัวนี้นะคะความแตกต่างนะคะก็คือเขาจะมีสารสกัดที่โดดเด่นที่เราจะเรียกว่าเป็น Seven Sugar Stop หยุดไปเลยช่วยกันกันไม่ให้แบบดูดซึมไม่ให้บล็อกเราจะได้กินหวานได้เต็มที่นะคะและรวมถึงนะคะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นสารสกัด Hunger Race อันนี้นี่โดดเด่นมากๆเลยและยังไม่พอจะมีนะคะสารสกัดจากธรรมชาติย้ำว่าธรรมชาติจริงๆนะคะ12ชนิดรวบรวมอยู่ในซองเดียวกันแบบนี้เลยคุณพี่เก๋เท่มากแต่ง่ายเหมือนเดิมสะดวกเหมือนเดิมก็คือฉีกซองแล้วก็เทใส่ปากกรอกได้เลยนะคะมากินก่อนเลยดีกว่า อันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่ใช่ไหม อันนี้กลิ่นบลูเบอรี่โยเกิร์ตกินต่อ แต่แล้วก็จะต้องมีคนถามว่าพี่เชียร์แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะกินตัวนี้อยู่แล้วอะกินตัวนี้คู่กันได้ไหมบอกเลยว่าได้เชียร์เนี่ยเป็นคนชอบกินแบบบุฟเฟ่ชอบความคุ้มของอาหารจ่าย199ต้องกินให้เฮี้ยนของคาวต่างๆเนี่ยกินตัวนี้เข้าไปปุ๊บตัวนี้เหมือนบล็อกสายหมูกระทะของคาวของมันทั้งหมดตัวนี้บล็อกสายหวานคนกินแป้งครัวซองเค้กต่างๆเท่ากับว่านะคะคุณกิน2ตัวนี้ได้เลย Seven Sugar Stop นะคะโอ้ชื่อก็บ่งบอกแล้วนะคะช่วยบล็อกแป้งและน้ำตาลมากกว่าเดิมนะคะรวมถึงสารสกัด Hungerless นะคะคุมหิวแล้วก็ลดน้ำตาลได้ด้วยนะจ๊ะเป็นหน้าตาซอง sachet แบบนี้มีขายที่ 7-Eleven นะครับ55 บาทนะครับหาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะส่วนนะคะถ้าอยากจะกินเป็นกล่องแบบนี้ก็มีเช่นกันนะคะกล่องแบบนี้นะคะ550 บาทนะคะที่วัตสันนะคะ EVEANDBOY ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศรวมถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยนะคะเรียบร้อยละกินเป็นซองแบบนี้จบละทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่า นี่ กินเลยนะคะ mix ดีกว่านี่ แปะทุเรียนเข้าไปหน่อย เอาอันนี้ดีกว่า สีไซ SOS นี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ เบิ้ลไปเลย มีใครเขาทำหมีกันบ้างไหมเนี่ย ยัง ทิชชู่ยังไม่มาอีกเอามาทางนี้ ใครเริ่มต้นใครเริ่มต้น นี่ อ้าวทำไมทำอย่างเงี้ย ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย มีแค่หน่อย มาเหลืออีกเยอะแยะมากมายนะคะ พูดเบาๆเพราะเดี๋ยวเสียงเคี้ยวจะดังให้พูดเบาๆโอเคงั้นต่อไป เอาทุเรียน ชีสเค้กทุเรียน นี่นะ โอเค เบาเบาเบอร์เนี่ยเหรอโอ้ยทุเรียน ป้าบอกโอ้ยได้ ทำถูกยัง ถูกยังพยักหน้ากล้องให้เลย ถูกนะโอเคโอเคพูดเบา ASMR มาเริ่มมานี่กันทุกคนอ่ะตกใจอะสิ ผสมกันผสมกันทุเรียนสดทุเรียนกรอบ ดีมาก ไม่ใช่พูดเบาๆนะติดคอ ติดคอ ASMR จะพูดดังในตอนไหนอะ ต้องเบาทั้งคลิปบอก อึดอัดมากเลย มานี่มาดีกว่า ขอพูดดังขึ้นมาหน่อยอย่างชานมอย่างเงี้ยบางคนแบบอยากจะกินแบบหวาน 100% อะแต่แบบรู้สึกผิดอะลดสักแบบเหลือ25แล้วกันจะบอกว่านี่อันเนี้ยเราอยากจะกินหวานเรากินให้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวให้ตัวนี้มันไปช่วยทำงานสาย SOS เนี่ยเขาเด่นตรงนี้ฉะนั้นแล้วสายหวานจะ love มากเหมือนที่เชียร์ love จริงๆกลับมาที่พูดเบาๆมา เว็บเกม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 เกาหลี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  เกาหลี น่ารักน่ารัก รักเจอรักเจอ โอเคแค่นี้โอเค อันนี้อันนี้อันนี้โอ้โห เสียงเบาไม่ได้จริง ขอโทษที่มาหาช้าไปขอโทษ น้องบอกมึงรอนานละกูรอมึงนานมากแล้วไม่ไหวละ อะไรดีวะอะไรดีวะ มันเยอะมันเยอะ อันนี้ไหมอันนี้ไหมกล้องไปรอแล้วนี่นี่ ว้าว ไม่ต้องกลัวน้ำตาลกินไป เห็นปะ เซมซี่ what โอเค นี่ ASMR เนี่ย เขาเลิกแบบนี้ป่ะ แบบนี้นะ เอาอีกแล้วนะ ก่อพักหน้ากันอีกแล้วนะ อันนี้เสียงดีกว่า เอียครับ เอาจริงนะ คันหูมากเลยเนี่ยไม่รู้ ทำไปทำไม คันหูมาก ว้าว ว้าว ชื่นใจ ดิฉันคิดว่า ASMR ของเราน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะดิฉันทนพูดเบาต่อไปไม่ไหวแล้วนี่ดิฉันว่าเป็นการกินหวานที่เยอะที่สุดในชีวิตแล้วอะคือปกติอาจจะกินบ้างแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ขายของนะแต่เรากังวลจริงๆเพราะว่าป๊าป๊าเราเป็นเบาหวานเราก็จะพยายามแบบอุ๊ยไม่แตะของหวานเยอะอะไรแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบว่าน้ำตาลในเลือดมันจะสูงมันจะพุ่งอะไรก็ว่าไปและนี่นะคะเชียร์ฝากไว้แล้วกันนะคะคู่หูตัวจริงสำหรับคนรักการกินแบบเขาเองนะคะอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ไซ S Original ตัวนี้นะคะสำหรับสายแบบบุฟเฟ่หมูกระทะเอ่ยนะคะหรือว่าของมันของคาวต่างๆนะคะกินตัวนี้นะคะและคุณสามารถกินคู่กับน้องใหม่อย่าง ไซ SOS ได้นะคะเชื่อว่าสายหวานต้องชอบอย่างแน่นอนเพราะว่าเรามีนะคะความพึงพอใจจากตัวอย่างที่เราได้ไปทดสอบมานะคะ 99.99% นี่คือผลลัพธ์ที่คุณพึงพอใจนะคะฉะนั้นแล้วลองดูนะคะยิ่งใครเป็นสายขนมสายแยกกระเพาะบุฟเฟ่ต่อด้วยของหวานแบบนี้เหมือนเชียร์นะคะจัดไปเลยนะคะ อย่าลืมทำตัวเองให้มีความสุขนะคะทุกคนเชียร์ยังขอเป็นกำลังใจให้ในสถานการณ์ช่วงนี้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยกันนะคะเข้มแข็งทั้งกายทั้งใจนะคะแล้วก็อยู่บ้านจะดูซีรีส์จะกินขนมอะไรทำให้เต็มที่นะคะ ไซ S และ ไซ SOS ขอเป็นตัวช่วยที่ช่วยดูแลคุณในการอยู่บ้านนี้แล้วก็ทำงาน work from home นี้ด้วยแล้วกันนะคะเชียร์ชวนชิมครั้งหน้าค่ะอยากให้ไปไหนหรือมีเมนูอะไรที่อยากจะเห็นเชียร์ทำกับใครยังไงนะคะเม้นต์กันมาได้นะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง CHARMING Official แห่งนี้นะคะเชียร์ชวนชิมจะพยายามกลับมาสนุกสนานให้ทุกคนได้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีจ้า ฝากด้วยนะ